นี่เลยไฮไลท์สุดสวยเป็นไงมีโดรนมาบินด้วยนะวันนี้ผมจัด Toyota Corolla Cross ให้ สอง คัน แล้วก็ Toyota C-HR มา สอง คันแล้วทั้ง สี่ คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ HYBRID ทั้งหมด เป็นเครื่องยนต์ HYBRID ทั้งหมดนะครับ ใครสนใจรุ่นไหนสนใจคันไหนนะครับ ไปชม detail รายละเอียดพร้อมกันในคลิปได้เลย ผมแจ้งเลขไมล์ชัดเจน ราคาชัดเจน นะครับข้อมูลรายละเอียดถูกต้องทุกอย่าง นะครับ สี่คันมีแต่รถสวยๆ มีแต่รถสวยๆ รถเพิ่งซื้อเข้ามานะครับ เป็นเกรดพรีเมียมเลยนะครับ รถไม่มีเก็บงานรถทุกอย่างเนียนกริบ นะครับสี่คันนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาสูงสุดในคลิปนี้คือ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ผมเนทออโต้นะครับ แล้ววันนี้นะผมบอกเลยว่าทุก channel ทุกช่องทางนะ ได้เจอคลิปนี้แน่นอนนะครับ เพราะว่า ผมจัดโตโยต้ามาให้นะครับ เป็น Toyota หนึ่งจุดแปด HYBRID ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้ง สี่ คัน นะครับ มีทั้งรุ่นรองท็อปนะ แล้วก็รุ่นท็อปนะครับ มีให้เลือกกันในคลิปนี้เลยทั้ง สี่ คันนี้ นะครับถ้าใครสนใจนะ ก่อนไปดูนะ ผมฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้ นะครับ ถ้าสนใจออกรถนะครับ ก็ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก ครับนะตามเบอร์เลย นะวันนี้ผมมี สี่ คัน สี่ คันเนี่ย นะแต่ผมไล่ให้ฟังก่อนนะ คันแรกนะครับ คันนี้เป็นอ่า Toyota Corolla Cross นะครับ เป็น หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะครับ คันนี้เป็นตัว Hybrid Premium นะครับ คันนี้เป็นตัว Hybrid Premium นะครับ ราคาเสนอขายนะ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ส่วนคันกลางตรงนี้นะครับ เป็นตัว Cross Hybrid Smart นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นของ Hybrid นั่นเองนะครับ เป็นตัวเริ่มต้นของ Hybrid นะครับ คันนี้ค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท งงดิ รุ่นท็อปกว่า ขายแพงกว่าหมื่นหนึ่งคันนี้ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งแสนถ้วนนะ คันนี้ไมล์ แปดหมื่น นะ ราคา diff กันต่างที่เลขไมล์นะครับ คันนี้ เจ็ดห้าเก้า คันนี้ เจ็ดหกเก้า นะครับ และอีกสองคันด้านหลังนะครับ เสนอขายในราคาเท่ากันเลยนะครับ กับ Toyota C-HR หนึ่งจุดแปด Hybrid High เป็นรุ่นท็อปสุดปี สองพันยี่สิบ นะครับ เลขไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพัน หนึ่งคัน เลขไมล์ หกหมื่นห้าพัน หนึ่งคัน นะครับ ราคา หกเก้าเก้า เท่ากันนะสองคันนี้นะครับ มาเดี๋ยวไปลองไปชมกันเลยดีกว่านะครับ ไม่รอช้า นะครับ คันแรกนะครับ Toyota Corolla Cross นะครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium ตัวนี้มันจะมี Hybrid Smart Hybrid Premium แล้วก็ Hybrid Premium Safety นะครับ วันนี้คือ Hybrid Premium นะครับ ก็คือเป็นตัวรองท็อปนั่นเอง นะครับ ตัวรองท็อปตัวนี้จะได้กระจังที่เป็นสีน้ำตาล น้ำตาลเหลือบทองนะครับ พร้อมไฟตัดหมอกสองฝั่ง นะครับ แล้วก็ไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับรถเพิ่งซื้อเข้ามาหมดเลยนะ ทั้ง สี่ คันตรงนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะ เราล้างอย่างเดียว เรามาถ่ายรูปแล้วก็ทำคลิปรีวิวเลย นะครับ รอบนี้เราได้มาเยอะนะสำหรับตัว ที่เป็นเครื่องยนต์ พันแปด HYBRID เนี่ยนะ นอกจากตัวนี้ก็จะมีอัลติสอีก นอกจากตัวนี้ก็จะมีอัลติสอีกนะครับนะ ตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมนะล้อแม็กจะได้เป็นขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ เป็น two-tone ปัดหน้าเงานะ ขอบ สิบแปด นิ้ว ดิสเบรกสี่ล้อ นะครับ กระจกมองข้างตัวนี้ปรับพับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวมาให้นะครับ ตรงปลายตรงนี้มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อย นะครับ ตัวพรีเมียมจะได้ตัว blind spot ไปด้วย จะได้ตัว blind spot ไปนะครับ ก็เป็นแจ้งเตือนมุมอับสายตากันชนด้านข้างนั่นเองนะครับ ก็บอกว่าเป็นรถทรง เอส ยู วี นะกึ่งแบบแฮชแบ็กนะมันจะเป็น ห้า ประตูนะครับ มันจะเป็น ห้า ประตูหมดเลยนะครับนะดูสไตล์นะ ผมบอกเลยว่ารถรุ่นนี้นะ ที่เป็น สอง รุ่นนี้นะ ต่างประเทศนิยมใช้นะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยใช้ดีใช้ทนประหยัดน้ำมันแล้ว warranty ศูนย์เขาค่อนข้างเยอะ นะครับ warranty ศูนย์ค่อนข้างเยอะ นะครับ เดี๋ยวทะเบียนเราเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะครับ ดูเส้นแสงขอบสีตัวรถซะก่อนว่าเดิมขนาดไหน นะครับคันนี้คือตัวพรีเมียม คันนี้คือตัวพรีเมียมนะครับ มันจะมีความต่างนะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่าความต่างตรงไหน นะตัวพรีเมียมสีเดิมทั้งคันหมดนะ หลังคาเป็นสีขาวเหมือนกันนะครับ ตัวพรีเมียมจะได้ตัวนี้ครับ จะได้ฝาท้ายไฟฟ้า จะได้ฝาท้ายไฟฟ้ามีกันหนีบอันนี้คือตัวพรีเมียม นะครับ นะ นะครับ หนึ่งจุดแปด HYBRID พรีเมียมและคันนี้ได้พรมกระดุม พรม diamond cut หก ดี ไปด้วยทั้งคันเลย นะทั้งคันเลยนะครับ แล้วก็โทนสีเบาะที่จะออกเป็นแดงๆน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้นะครับ อันนี้คือพรีเมียมจะเบาะจะเป็นสีนี้ นะครับ แล้วโครงสร้างตัวรถแน่นอนเหมือนเดิมนะครับ บริษัท thorauto นะครับ รถสวยรถเดิมการันตีโครงสร้างนะน็อตไม่แกะผมบอกว่าฝาท้ายไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยซ่อม นะโครงสร้างรอยต่อหลังคานะครับ เดิมครบหมด นะครับ แล้วก็สปอตเป็นอาร์คดูครับ ดูตามนิ้วผมนะนี่ไง เนียนกริป เนียนกริปนะครับ คันนี้เสนอขายในราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผมบอกเลยว่าถูกมาก ถูกมากนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับของตัวพรีเมียมที่เป็นโครเมียมนะครับ ถ้าเป็นตัว Smart เป็นสีดำเห็นไหมแต่ผมพาไปดูใกล้ๆนะ ตรงนี้เป็นโครเมียม นะครับ นะรัดด้วยยางมิชลิน นะรัดด้วยยางมิชลินมาแบบนี้นะครับ โครงสร้างตัวรถนะครับ เรารับประกันตลอดอายุการใช้งานอยู่แล้วนะครับ นะ คันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนครับ เลขไมล์หนึ่งแสนหลักร้อยนะฮะผมตีเป็นแสนถ้วนแล้วกัน นะสังเกตสีตัวเบาะไหมครับ จะเป็นแบบแดงๆ ตาลน้ำตาลแบบนี้นะ จะตัดเป็น two-tone นะที่แผงประตู นะครับเหมือนกันนะ จะตัดเป็น two-tone แบบนี้ นะครับ กระจกเดิมทุกบานผมบอกเลยว่ารถทุกคันคัดเกรดมาแล้วนะครับ รอบนี้ผมบอกว่าเกรดพรีเมียมแน่นอนนะครับ มีแอร์หลัง แล้วก็ตัวเบาะเป็นแบบนี้นะครับเบาะของคอร์สเนี่ยก็พับได้เหมือนกันนะพับเป็นหกสิบสี่สิบ นะครับพับได้เหมือนกันเนี่ยพอพับมาเห็นว่ามันมีพรมมามันก็จะเป็นแบบเรียบร้อยแบบนี้ นะพับได้เหมือนกัน นะครับคันนี้ก็ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสน หนึ่งแสนต้นหนึ่งแสนหลักร้อยนะหนึ่งแสนเก้าพันเนี่ยผมไปดูเลขไมล์ นะหนึ่งแสน เก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสามกิโล นะครับน้ำไมล์น้อยครับไมล์น้อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้พวงมาลัยเป็นหนังสามก้านนะครับ มี cruise control มาให้ มี cruise control มาให้นะครับ แล้วก็ ไฟสูงเป็นเออไฟระบบส่องสว่างด้านหน้าเนี่ยเป็นอัตโนมัตินะครับ รวมถึงตัว ที่ปัดน้ำฝนด้วยนะครับ เป็นอัตโนมัติเช่นกันนะครับ แล้วก็หน้าจอตัวนี้นะครับ สามารถ sync ตัว Apple CarPlay Android Bluetooth ได้นะครับนะ เป็นจอทัชสกรีนตัวใหม่ แล้วก็ระบบแอร์เป็นอัตโนมัติ นะครับ เป็นอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เกียร์เป็นอัตโนมัติ ซี วี ที พร้อมโหมดการขับขี่ สี่ โหมดนะครับ โหมด อี วี นะครับ Eco Normal นะครับ นะครับ แล้วก็โหมดสปอร์ตนิดหน่อยนะครับ ตัวพรีเมียมเนี่ยจะได้เบาะไฟฟ้าด้วย นะครับ ได้เบาะไฟฟ้าไปด้วย นะครับ ถ้าใครสนใจตัวพรีเมียมคันนี้ก็นะครับ ราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เจ็ดหกเก้า นะครับสำหรับตัวพรีเมียมนะครับ ดูกระจังกันชัดๆนะ ความต่าง นี่คือกระจังพรีเมียมนะครับ แล้วไปดูตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid Smart หนึ่งจุดแปด Hybrid Smart นะครับ ตัวกระจังเป็นสีดำเห็นไหมครับ โลโก้ด้านหน้าเหมือนกัน ระบบส่องสว่างด้านหน้าเหมือนกัน แต่ว่าไม่มีไฟตัดหมอก ตัวนี้เป็นสีดำ เป็นสีดำแบบสีดำด้านเลย นะครับนะเดี๋ยวความต่างหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ จุดที่สองนะครับจะเป็นล้อแม็ก นะคันนี้เป็นแม็กขอบ สิบหก นะครับ แต่รัดยางปียี่สิบสี่นะ คันนี้ได้ยางปียี่สิบสี่แต่แม็กขอบ สิบหก นะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพัน กิโล แปดหมื่นหนึ่งพัน กิโล ราคาเสนอขาย เจ็ดแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาท เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะไม่มีระบบ blind spot นะครับ แล้วก็ฝาท้ายเป็น manual นั่นเอง นะครับ มันจะ drop option ลงไปบางจุด นะครับ ตัวกระจกเนี่ย มันจะไม่มีตัว blind spot มาที่กระจกเห็นไหม มันไม่มี นะครับ แล้วก็ ภายในก็จะเป็นโทนสีดำนะครับ ภายในจะเป็นโทนสีดำทั้งหมด นะครับ จะไม่ได้มีดำตัดแดงน้ำตาลอะไรอย่างนี้แล้ว มันจะเป็นดำทั้งหมดเลย แต่มีแอร์หลังหน้าจอเหมือนกัน โหมดการขับขี่เหมือนกันนะครับ แล้วก็โลโก้ตรงนี้นะที่เป็นโครเมียมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีดำด้านแทน นะครับ ตัวระบบฝาท้ายก็จะเป็นแบบ manual นะครับ เป็นแบบ manual นะ มันจะไม่มีปุ่มเปิดปิดอะไรนะครับ ก็คือเปิด manual ปิด manual เลยนะครับ แผ่นกันเสียงกันกลิ่นมีให้เหมือนกันนะครับ โครงสร้างตัวรถแน่นอนเหมือนกันอยู่แล้วนะครับ ดูนะเม็ดองเม็ดอาร์ครบ ครบไหมครับ เดิมมากคันนี้นะ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับตัว Smart นะครับ ภายในก็จะเป็นโทนสีดำแบบนี้หลังคาสีดำหมดเลยนะครับ รถสวยๆเดิมๆครับคันนี้ นะ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ก็ ไม่มีแค่ตัวฝาท้ายไฟฟ้าแล้วก็ blind spot นะแล้วก็ล้อแม็กที่แตกต่างกันนะ มีประมาณนี้นะที่ต่างกันแล้วก็ สองคันนี้ นะ จริงๆสองคันนี้เป็นไฮไลท์เลยก็ได้ นะครับ เพราะว่าเป็นตัวท็อปสุดของปี ยี่สิบ เลยนะครับ กับ Toyota C-HR หนึ่งจุดแปด Hybrid High นะครับ เลขไมล์น้อยทั้งคู่ เลขไมล์น้อยทั้งคู่จริงๆนะถ้าจำไม่ผิดนะ คันนี้ไมล์เจ็ดหมื่นเก้าพัน คันนู้นไมล์หกหมื่นห้าพันนะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับในไมล์เจ็ดหมื่นเก้าพันแล้วกันเนาะคันนี้เนาะ ทะเบียน เก้าศูนย์หนึ่งสอง เนี่ย นะ โลโก้จะเป็น ทรี ดี นะ เป็นนูนๆแบบนี้นะ เป็นเลนนูนๆแบบนี้ นะครับ ที่เป็นนูนๆแบบนี้เพราะว่าตัวนี้มีระบบล็อกความเร็วตามคันหน้านะครับ แจ้งเตือนการออกนอกเลน นะครับ มี lane keep นะครับ cruise control lane keep adaptive cruise control นั่นแหละนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้สองฝั่ง นะครับ รถเดิมๆเลยนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพนะ นะครับ รถก็จะมีรอยมานิดนึง แต่ว่าตรงนี้ไม่ลึก ไม่ลึกนะครับ สามารถใช้น้ำยาขัดออกได้นะ ลูกค้าก็จะได้รถสีเดิมไป ได้รถสีเดิมไปนะครับ รัดด้วยยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งคู่เลยนะครับ เป็นรถเกรด A เกรดพรีเมียมนะครับ ได้เป็นตัว Black Top ด้วยนะ ถ้าเป็นช่วงปี สิบเก้า หรืออะไรอย่างเงี้ย บางบางรุ่นมันจะไม่เป็น Black Top แต่ว่าคันนี้ไม่ได้เป็น Black Top แล้วนะครับ พอเป็น Black Top นะ ตัวครอบกระจกก็จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็มี blind spot นะคันนี้ออปชั่นมันจะเยอะนะสำหรับคันนี้นะครับ เป็นตัว Black Top ก็คือหลังคาดำนะครับ สปอยเลอร์สีดำเห็นปะสปอยเลอร์สีดำนะครับ แล้วก็โคมไฟท้ายจะเป็นโคม smoke โคมไฟท้ายจะเป็นโคม smoke ครับ โคมมันจะออกรมดำนิดนึงนะแต่สีตัวรถเดิมมาก เดิมสนิทเดิมทั้งคันเลยนะครับ จริงๆเป็นรถเนี่ยถ้าไปดูนะเมกงเมกาฝั่งยุโรปนะเขาใช้กันทุกบ้านเลย เพราะว่าที่ผมบอกว่ามันแบบมันประหยัดแล้วมันใช้งานง่ายนะครับแล้วมันถึงแบบกลับมามีราคาอีกรอบนึงสำหรับรถที่เป็น HYBRID นะสำหรับตัวนี้นะครับ เหมือนเหมือนพีอูดอ่ะเหมือนพีอูดอ่ะเมื่อก่อนก็จะแบบเงียบๆเพราะว่าคนไทยก็กลัวเครื่อง HYBRID กันแต่พอเดี๋ยวนี้หาพีอูดใช้จากพีอูดราคาแสนกว่าสองแสนเดี๋ยวนี้พีอูดราคากลับมาสามแสนกว่าอย่างเงี้ยนะครับมันก็แล้วแต่ความนิยมความต้องการของปีนั้นๆ แต่ว่าชุดเนี้ยป้ายแดงล้านกว่าหมดเลยนะสำหรับ Toyota C H R นะแล้วตัวนี้ได้เป็นตัว Black Top ด้วยนะครับ C H R มันจะมีความสวยและดีไซน์ของเขาเนี่ยต้องบอกว่าร่วมสมัยไม่ตกยุคเลยนะครับ เนื่องจากตัวฝาท้ายของเขานะครับ มันอเนกประสงค์อ่ะเนี่ยมันอเนกประสงค์พอเปิดฝาท้ายขึ้นมานะครับ ห้องเก็บสัมภาระเนี่ยเยอะ เยอะมากๆ เยอะมากๆ เซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ จุด เซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ จุด มีกล้องถอย ดิสเบรก สี่ ล้อ มีล็อกความเร็วแจ้งเตือนกันชนด้านหน้า ล็อกความเร็วตามคันข้างหน้าคือมีทุกอย่าง ที่มีทุกอย่างนะครับ โครงสร้างตัวรถด้านท้ายเดิมแบบนี้ครับ อันนี้รถยังไม่ได้ล้างนะต้องขออภัยนะครับนะรถเพิ่งประมูลเข้ามาเลยนะครับ เป็นรถประมูลทั้งหมดนะเป็นรถประมูลทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ถ้าซื้อเงินสดจะมี แวต อยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แจ้งกันชัดเจนนะครับนะเพราะว่าบางทีลูกค้าโทรมาเขาบ่นผมว่าแบบเออทำไมไม่แจ้งว่ารถมี แวต อะไรอย่างเงี้ย คือ หกเก้าเก้า นะ ถ้าซื้อเงินสดบวก แวต ไปอีก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าโอนฟรีนะ ค่าโอนเล่มเนี่ยผมจัดการให้นะ อันนี้ผมแจ้งชัดเจนนะนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นรถบ้านผมก็ หกเก้าเก้า ผมก็คือ หกเก้าเก้า แต่ว่าอันนี้มันเป็นรถประมูล เป็นรถประมูลนะครับ ส่วนใหญ่นะก็จะเป็นรถประมูลหน่วยงาน เพราะว่าเราต้องเอาประวัติตัวศูนย์ ประวัติศูนย์ของรถคันนั้นๆนะครับ เพื่อมาการันตีกับผู้ซื้อรายต่อไปนั่นเองนะแผงประตูก็จะเป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีแบบเข้มๆตรงนี้นะครับ ก็เพิ่มความสวย และกระจก ซี เอช อาร์ เป็นออโต้หมดเลยนะ เป็นออโต้หมดเลย แล้วดูภายในเป็นสีดำหมดเลยครับ เป็นสีดำหมดเลยคันนี้ สวยมาก เนียนมากจริงๆนะครับ คือต้องบอกว่ามันไม่มีที่ติเลยแหละกับ ซี เอช อาร์ นะครับ คันนี้เลขไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพัน คันนี้เลขไมล์เจ็ดหมื่นเก้าพันนะครับ ความสวยความเดิมนะ ผมบอกเลยว่านางฟ้าโคตรๆนะแต่ C-HR จะไปติดตรงนึงคือเบาะ C-HR จะไม่มีเบาะไฟฟ้าแค่นั้นเอง ตัวเบาะจะปรับเป็น manual นะครับ แล้วก็คอนโซลเป็น two-tone นะครับ หน้าจอเหมือนกันนะ เป็น touch screen นะมีระบบนำทางในตัวนะ ระบบแอร์เป็นอัตโนมัติ dual zone นะครับนะเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะครับ เบรกมือไฟฟ้านะ ได้เบรกมือไฟฟ้า โหมดการขับขี่ก็จะมีโหมด อี วี โหมดนะ หากแบตเตอรี่ชาร์จเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มันก็สามารถวิ่งเป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับตัวเบาะนะครับไม่มีฉีกขาดแบบนี้นะครับ เบาะสวยๆ รถเดิมๆ Toyota C-HR นะคันนี้เลขไมล์ เจ็ดเป็นเก้าแล้วกัน เจ็ดหมื่นเก้าพันแล้วกันนะครับ และมาดูคันสุดท้ายท้ายสุด คันนี้เลขไมล์หกหมื่นห้าพันครับ คันนี้เลขไมล์หกหมื่นห้าพันนะครับ เป็น Black Top เหมือนกัน สเปคเดียวกัน เซ็นเซอร์หน้า สี่ หลัง สี่ โลโก้ ทรี ดี ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มี bi-beam แอล อี ดี มาให้ Daytime Running Light ก็มีมาให้ครบนะครับ ตัวรถเป็นสีขาวมุกเลย เป็นสีขาวมุกนะครับ เป็นตัว HYBRID High เหมือนกัน เป็นตัว HYBRID High เหมือนกัน รถนะดูนะ อันนี้คือซื้อมาอย่างนี้เลยนะ ไม่มีเก็บงานครับ ใหม่กริบนะครับ ดูล้อแม็กเป็นลายเขากวาง two-tone นะครับ เนี่ยให้ดูเต็มๆคันเลยว่ารถสีสวยมากๆ สีสวยมากๆนะครับ เป็นรถ เอส ยู เนี่ยดูสไตล์เขานะ นะครับ มันจะแบบมี aerodynamic ที่ดี แล้วก็ดีไซน์เนี่ยร่วมสมัยนะ อีกสิบปีผมว่าก็ไม่ไม่ไม่เนี่ย ไม่หายอะ่ะ เพราะว่าดีไซน์ของตัวรถคือมันสปอร์ต มันเหมาะทั้งผู้หญิงผู้ชาย แล้วก็อาจจะเป็นวัยทำงานหรือว่าวัยเรียนก็ใช้ได้หมดเลย C-HR เพราะว่ามันเป็นรถอเนกประสงค์จริงๆ สารพัดประโยชน์มากๆนะครับทะเบียน เจ็ดหนึ่งห้าสอง คันนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดก็คือเลขไมล์หกหมื่นห้าพันนะครับ มันอาจจะสลับกันนะ มันอาจ <coughs> มันอาจจะสลับกันนะนะครับ มันมีคันหนึ่งไมล์หกหมื่นห้าพันคันหนึ่งไมล์เจ็ดหมื่นเก้าพันแค่นั้นเองนะครับ ดูไฟท้ายครับโค้งสวยนะ เนียนกิ๊บปิ๊งปิ๊งเลยแล้วดูสีตัวรถดิโอ้ยเนียนจัดหลังคงหลังคาไม่มีด้านไม่มีลอกนะ เป็นดำๆเป็น black top แบบนี้นะเป็นดำๆเป็น black top แบบนี้นะครับแล้วดูภายในดิ สีดำสวยปิ๊งเลยครับ สีดำสวยปิ๊งเลยครับ โครงสร้างตัวรถนะครับ ไม่ต้องสืบนะนี่นี่ไงชัดเจนแจ่มแจ้งแน่นอนนะครับดิสเบรกสี่ล้อล้อนี่ไม่มีบุบไม่มีเบียดนะครับ ดูได้เลยเนี่ยล้อไม่มีบุบไม่มีเบียดนะครับ รัดด้วยยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งสองคันเลยนะครับ แล้ววันนี้ผมเลือกตัว หนึ่งจุดแปด HYBRID มาทั้งคู่เลยนะครับ หนึ่งจุดแปด HYBRID เป็นอย่างละคู่แล้วกันไม่ใช่มาทั้งคู่ มี C-HR หนึ่งคู่ มีคอร์สหนึ่งคู่นะครับ เพราะว่าอะไรตัว หนึ่งจุดแปด HYBRID เนี่ย เรื่องการใช้งานเรื่องความประหยัดเนี่ยคือยืนหนึ่งเลยนะของ Toyota นะครับ ไม่สามารถมีรถรุ่นไหนประหยัดน้ำมันได้เท่ากับพวกคอร์สอัลติส HYBRID แล้วก็ C-HR อีกแล้วนะครับ ยี่สิบห้า กิโลลิตรเนี่ยทำได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับสำหรับรถประเภทนี้โฉมนี้นะ หนึ่งจุดแปด HYBRID ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งจุดแปด HYBRID Smart หนึ่งจุดแปด HYBRID Premium หนึ่งจุดแปด HYBRID High ประหยัดน้ำมันเท่ากันนะครับ สี่ คันผมบอกเลยว่าสวยจัดๆถ้าใครสนใจนะครับ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย ยังไงฝากกดติดตามไปด้วยครับ